พี่อ้อยอย่าโดนด่ามาตลอดว่าว้ายโลกสวย เฮ้ยถ้าโลกไม่สวยชีวิตจะห่วยกว่านี้มาก เพราะฉะนั้นโลกสวยของพี่อ้อยไม่ได้แปลว่าน้องต้องมีความสุข แต่พี่แค่บอกว่าวันที่น้องมีความทุกข์คือเรื่องปกติ
อืม
เข้าใจไหมว่ามันไม่ใช่การคิดบวกว่าโลกต้องใจดีกับฉันทุกวันบ้าเหรอไม่มีทางเธอได้รับสิทธิ์ไหนจ๊ะโลกจะใจดีกับเธอทุกวัน แต่มันคือการบอกกับเราว่า วันที่โลกใจร้ายต่อเรา ฉันจะเป็นคนสุดท้าย ที่ใจร้ายต่อฉันเอง ฉันต้องใจดีที่สุด
โหแบบ
อืม
ฟังแล้วอยากให้ทุกคนทำต่อผมฟังแล้วแบบเออถ้าคิดแค่คิดไม่พอต้องเอาไปทำแล้วก็เปลี่ยน mindset อะผมว่ามัน
เออ ใช่ค่ะ
มันช่วยได้จริง
จริงๆนะคือ เข้าใจว่าบางคนชอบบอกว่าโอ๊ยคิดบวกอีกแล้วได้ยินคำนี้ก็แล้วเบื่อเพราะเราเข้าใจว่าคิดบวก มันคือการมีแต่เรื่องบวกๆไง
ครับ
แต่คิดบวกคือวันที่มีเรื่องลบ
อ่า
เราจบกระบวนการคิดกับการรับมือกับเรื่องลบยังไงอะ
ครับ
วันนี้เรามีหลายสิ่งหลายอย่างที่ไม่ได้ดั่งใจเราเลยเราต้องยอมรับ ทำไมบ้านเมืองเราอย่างนี้เอาการเมืองเป็นแบบนั้นหรอแล้วทำยังไงล่ะตอนแรกฉันเกือบจะได้ใช้รถไฟฟ้ายี่สิบบาทแล้วเอาแล้วตอนนี้ไม่เป็นยังไง มันก็จะวนกลับมาที่ลูปปกติคือเป็นปัญหาที่ต้องแก้หรือแค่ยอมรับ
ครับ
อ่า ย้ายประเทศเหรอถ้าอยู่ประเทศอื่นเขาจะรับเธอเหรอแล้วเธอมั่นใจได้ยังไงว่าประเทศอื่นจะไม่มีปัญหาภายในกับของเขา
ครับ
เหมือนที่พี่อ้อยบอกอะไรก็ตามมองอยู่ไกลๆยังไงก็สวย
ครับ
อยู่ด้วยเราอาจจะเห็นอีกแบบเฮ้ยทำไมญี่ปุ่นที่ฉันรักทำไมเขาเครียดกันขนาดนี้ เพราะเราเห็นเขาแค่ส่วนเดียว
อ่า
วันนี้ถ้าทำใจไปเลยว่า คนทุกคนในโลกนี้มีปัญหา ทุกคนที่อยู่ตรงนี้ต่างมีเรื่องให้ต้องต่อสู้กับปัญหาของตัวเองทั้งนั้น
ครับ
เราจะเข้าใจเลยว่าการเศร้าของฉันความทุกข์ของฉันคือเรื่องธรรมดาเรื่องหนึ่งของโลกนี้
อ่า
วันนี้เราไม่ได้มานั่งฟัง อี พี นี้ดู อี พี นี้เพื่อจะถามว่าแล้วหนูเบิร์นเอาท์จริงหรือเปล่า
ครับ
แต่ปัญหาคือไม่ว่าน้องจะเบิร์นเอาท์จริงหรือเปล่าน้องจะทำยังไงให้น้องมีความสุขมากขึ้นกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าแล้วน้องแก้ตรงนั้นไม่ได้ด้วย
ครับ
เปลี่ยนให้มันได้ดั่งใจเราไม่ได้ด้วยทีมงานยังเป็นทีมงานเดียวกันเหมือนเดิมและแต่เป็นทีมงานที่ช่วงนี้เกลี้ยกล่อมใส่กันจังเลย แล้วพอเราเกิดภาวะเบิร์นเอาท์มาถึงต้องถามตัวเองว่าตกลงเบิร์นเอาท์จากคนหรือจากงาน
ครับ ครับ
และจากคนหรือจากงานนั้นเกิดจากการบริหารจัดการเวลาผิดหรือน้องแยกไม่ออกเลยนี่นาว่าเวลานี้เป็นเวลาส่วนตัว เวลานี้คือเวลาส่วนงาน
ครับ
วันนี้มีหลายคนนะคะที่มักจะเอาความเครียดของการทำงานตอนกลางวันไปรบกวนเวลานอนตอนกลางคืน พี่เพิ่งอ่านอันหนึ่งของญี่ปุ่นเออเป็นศาสตร์ที่แปลกดี เขาบอกว่าญี่ปุ่นเองอ่ะเขาถามว่าเคยไหมที่นอนหลับไม่รู้จะกี่ชั่วโมงนอนนานด้วยนะแต่ตื่นมาไม่สดชื่น
ผมเคยเป็น
เออแล้วเขาอธิบายอันหนึ่งน่าสนใจคนเราพักผ่อน ต้องหย่อนใจด้วย เพราะนั้นบางคนเราเห็นแบบเห็นแฟนเล่นเกมอยู่นะเกมอยู่นั่นน่ะเฮ้ยทำไมไม่เอาเวลาไปนอนเธอรู้ไหมว่างานเธอเนี่ยหนักมากแล้วทำไมเอาเวลาไปนอน ไม่แน่การเล่นเกมคือการหย่อนใจของเขา
ครับ
บางคนนะคะนอนหกชั่วโมง แต่มีเวลาในการหย่อนใจเยอะ ดื่มกาแฟละเลียดกาแฟ เอามือสัมผัสแก้วอุ่นๆของกาแฟ คนคนนี้ได้พักผ่อนมากกว่าคนที่นอนแปดชั่วโมงอีก เพราะเขาพักผ่อนและหย่อนใจด้วย
อืม
การเบิร์นเอาท์ของเราทุกคน เราถามตัวเองไหมว่าเคยมีช่วงหย่อนใจของตัวเองบ้างไหม ฉันอยากนั่งดูซีรีส์เกาหลี ฉันอยากดูโอป้าคนนี้สักประมาณหนึ่ง อี พี ที่รู้สึกว่าฉันถอดเอาหัวใจฉันไปไว้ที่นี่ มากกว่าการที่เห็นหน้าเธอยังคิดถึงเรื่องที่ต้องประชุมอยู่เลย
ครับ
วันนี้ลองแบ่งหมวดหมู่ของการดูแลใจตัวเองสิ เพื่อเราจะได้ห่างคำว่าเบิร์นเอาท์มากขึ้น หรือถ้าเบิร์นเอาท์ถึงที่สุด พี่คะหนูใช้ทุกกรรมวิธีไม่ได้แล้วเลยค่ะตอนนี้ พี่ว่าต้องคุยกับจิตแพทย์ค่ะ
ครับ
เลิกคิดว่าการคุยกับจิตแพทย์ในวันนี้เป็นเรื่องบ้า
ครับ
วันที่น้องปวดหัวยังอยากรู้เลยว่าทำไมปวดหัว แล้ววันที่น้องปวดใจ ไม่อยากรู้หรอคะว่าทำไมปวดใจ มันก็จำเป็นเหมือนกันนะ
อืม
ที่บางคนต้องเข้าไปเคลียร์ข้างในของตัวเองว่า เห็นไหมไม่ใช่เรื่องงาน เธอเองต่างหากที่เจ็บปวดกับการที่พี่คนนี้ที่เราศรัทธาเหลือเกิน เขาด้อยค่าเราทุกวัน
ครับ
มันเลยทำให้เราซึมเศร้า เบิร์นเอาท์ เป็นไปได้หมดเลย